มาออกแล้ว ขณะนี้ อินทรีน้อยผากว่าเป็นตัวนำน้องแคทเป็นตัวที่สอง เยเวลาที่สามถัดไปเป็นเบลฟฮาร์ด ไปสี่ขณะนี้อินทรีน้อยเป็นตัวนำน้องแคทเป็นตัวที่สองเบลฟฮาร์ดที่สามถัดไปเป็นเยเบลา ที่โค้งไปสามสีน้อยเป็นตัวนำเบฮาเป็นตัวที่สองน้องแคทที่สามถัดไปเป็นเยเบล่าและขจรเกียรติ ที่โค้งไป10 ยกทางตรงขนาดนี้ อิสีน้อยเป็นตัวนำเบฮาเป็นตัวที่สองน้องแคทที่สามถัดไปเป็นเยเบล่า ขณะนี้สีน้อยเป็นตัวนำเบฮาเป็นตัวที่สองขณะนี้สีน้อยเป็นตัวนำเบฮาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้เบฮาประกบได้แล้วเบฮาเป็นตัวแล้วคู่กับสีน้อยเบฮาเป็นตัวแล้วคู่กับสีน้อย 3-2 ผลการแข่งในเที่ยวที่ 9 เบฟฮาร์ดหมายเลข3ชนะที่1เวลาวิ่ง1นาที 9.68 วินาที1นาที 9.73 วินาที เยเบล่าหมายเลข5ชนะที่3เวลาวิ่ง1นาที 10.47 วินาที